สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูมัณฑนา ศรีพุทธาค่ะ
ครูดารารัตน์สงวนญาติค่ะ
ครูอังสุมาลินนิคมค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูขอแนะนำโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี และโครงการคำพ่อสอนกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้านั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองค่ะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ถุงดำค่ะ แล้วเราก็จะมีถุงซิปสำหรับใส่เมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ยังจะมีจอบค่ะแล้วก็ปุ๋ยนะคะสำหรับเพาะเมล็ดพันธุ์กันค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะเมล็ดกันค่ะ
เรามาดูวิธีการเพาะพันธุ์ผักกันก่อนเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเตรียมถุงไว้สำหรับเพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะคะจะเป็นถุงดำแบบนี้ก็ได้นะคะหรือนักเรียนจะใช้อุปกรณ์เหลือใช้นะคะภายในบ้านเช่นขวดน้ำแบบนี้เราก็สามารถนำมาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักได้ค่ะหรือจะเป็นแก้วน้ำก็ได้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมดินค่ะ ดินที่เราใช้นะคะจะเป็นดินร่วนค่ะ วิธีการนะคะก็คือเราเตรียมดินมาใส่ในถุงดำแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ใช้ถุงดำอาจจะใช้เป็นกระถางที่ประดิษฐ์ขึ้นก็ได้นะคะ
เมื่อเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพาะเมล็ดผักลงในถุงหรือว่าในวัสดุเหลือใช้ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเพาะเมล็ดผักชนิดนี้นะคะ เวลาที่เราจะเพาะลงไปนะคะ เราต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ แล้วกลบดินด้วยนะคะ กลบดินให้เมล็ดมันอยู่ใต้ดินนะคะ เสร็จแล้ว รดน้ำให้ชุ่ม เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็คอยสังเกตว่าในแต่ละวันพืชผักของเราเนี่ยเจริญเติบโตไปถึงไหนนะคะ แล้วก็จดบันทึกลงในสมุดด้วยนะคะคะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับการเพาะพันธุ์ผักในคลิปนี้
ยังไงกันบ้าง
คุณครูหวังว่านักเรียนคงทำกันได้นะคะ
เดี๋ยวคุณครูจะรอติดตามชมคลิปการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักน่ารักน่ารักของนักเรียนนะคะอย่าลืมส่งคลิปเข้ามาให้คุณครูชมบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ